ย้อนกลับมาทางด้านวนารีตอนนี้ นางเจ้าได้ตั้งพระครรภ์แล้ว
ต้องแอบร้องไห้ ย้อนในห้อง เรามา ตั้งท้องเสีย เธอ ได้แต่ ควรคำในถ้ำนาคา เกรงพระบิดา รู้ได้ ถ้าเรื่อง รู้สู่ หูที่สองเราอาจจะต้อง ทั้งตาย
พระเชษฐา มหาวนารี
เป็นเวลาหลายเดือน ที่กลับมาจากศึกสงครามกับมนุษย์ ตอนนี้วนารี ไม่คิดที่จะขึ้นเฝ้าพระบิดา ไม่พบหน้ากับข้าพเจ้าอัคคี ไม่รู้ว่าจะไม่สบายหรือเปล่า จะเข้าไปหาน้องจะดีกว่า
เราจะทำเช่นไรดี
วนารีน้องพี่
เสด็จพี่
หายหน้าหายตาไปเป็นเวลาหลายเดือน เจ้าเก็บตัวอยู่ในห้อง ไม่ขึ้นเฝ้าพระบิดาและมารดา ไหนลองบอกพี่มาสิ เจ้ามีอะไรหรือเปล่า ว่านารี
ไม่มีอะไรหรอกเพคะเสด็จพี่ ช่วงนี้ น้องแค่รู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็เลยนอนพักผ่อน อยู่แต่ในห้อง เสด็จพี่อย่าคิดมากไปเลยนะเพคะ
ถ้าเจ้ามีเรื่องทุกข์ใจ เจ้าสามารถบอกพี่ได้ เราเป็นพี่น้องกัน เจ้าไม่สบายหรือเปล่า วนารีขอพี่ดูหน่อยจะได้หรือไม่
หม่อมฉันไม่เป็นอะไรมากหรอกเพคะเสด็จพี่
ขอพี่ดูหน่อยเถอะนะวนารีขอพี่ดูหน่อยเถิด
จึงได้ร่วงรู้ว่าวนารีตั้งครรภ์แล้วครับ
วนารี น้องชั่ว
เจ้าพี่
วนารี นี่เจ้าท้องอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่คะ น้องขอโทษนะพี่คะ น้องไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
พวกเราพญานาคราช เพิ่งจะสูญเสียอัคคีไป แต่ณตอนนี้ เจ้ากลับตั้งท้อง รู้ถึงไหน อายถึงนั่น เจ้าท้องกับพญานาคตนใด เจ้าจงบอกพี่มาเถิด ว่านารี จงบอกพี่มา
น้องบอกไม่ ได้เพคะเสด็จพี่ ได้โปรดเถิด เสด็จพี่อย่าถามหม่อมฉันเลยนะเพคะ อย่างไรแล้วหม่อมฉันก็บอกเสด็จพี่ไม่ได้
ถ้าหากวันนี้ เจ้าไม่บอกพี่ ว่าเจ้าท้องกับใคร วันนี้พี่อาคิง จะขอพาเด็ก ในท้องของเจ้า อยากจะรู้ว่ามันลูกของใคร
หยุดนะ อะไรกันเนี่ย ทำอะไรน้อง
พระมารดา
เกิดอะไรขึ้น
ถ้ามารดาอยากจะรู้ความจริง ก็ลองถามว่านาลีดูสิพระเจ้าค่ะ
วนาลี นี่มันคืออะไร ที่แม่เห็นมันคืออะไร
เสด็จแม่ไหมคะ หม่อมฉันขอโทษ
เจ้าท้อง
ตั้งใจ
เจ้าท้องกับใคร
หม่อมฉันบอกไม่ได้ไหมคะ
ในเมื่อเจ้าบอกแม่ไม่ได้ไม่เป็นไรเรื่องนี้ยังไงพ่อของเจ้าก็ต้องรับรู้ พาน้องไปขึ้นเฝ้า
เสด็จแม่ ไม่นะเพคะ
เสด็จพ่อเรื่องนี้เสด็จพ่อต้องจัดการ
พระเจ้าพระมารดา
ไป
ไปเถิดวนาลี ไปหาพระบิดา
จึงนำความเรื่องนี้ ไปขึ้นกราบทูลองค์พญาผู้ชง
ถวายบังคมเพคะเจ้าพี่ ตอนนี้หม่อมฉันมีเรื่องจะมากราบทูลเพคะ
ใบหน้าข้าตาดูเศร้าหมอง มีสิ่งใดจะกราบทูลข้า
ณตอนนี้วนารี ตั้งพระครรภ์เพคะ
ว่านารีตั้งพระครรภ์ เจ้าแน่ใจหรือเปล่า
เจ้าพี่ ทอดพระเนตรเองได้เลยเพคะ
ท้องเหรอ เจ้าเป็นเชื้อสายข้า ผู้นำแห่งวังนาคา ตั้งท้องโดยมิบอกข้า มีหนำเซ้าเจ้าจะไม่มีคู่ครอง ท้องกับใคร ตอบ
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันรู้ว่าสิ่งที่หม่อมฉันทำไปนะ มันผิดมหันต์ แต่หม่อมฉันไม่สามารถบอกเสด็จพ่อได้ ว่าหม่อมฉันท้องกับใคร ขอร้องนะเพคะ เสด็จพ่ออย่าถามลูกเลย
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ย่อมมีการผิดพลาดเป็นของธรรมดา เจ้าอาจจะก้าวข้าม ข้าห้ามไม่ได้ ข้าห้ามไม่ให้เจ้ามีความรักไม่ได้ แต่เจ้าต้องรู้ตัวเอาไว้ว่าเจ้าเป็นใคร ว่านารี พญานาคตนใดทำเจ้าท้อง บอกพ่อ ตอบ
หม่อมฉันบอกไม่ได้เพคะ
ทำไมถึงบอกไม่ได้
เสด็จพ่อ
ทำไมถึงบอกไม่ได้
ลูกบอกไม่ได้จริงๆเพคะ
เจ้าจะเก็บความลับไว้กับเจ้าอย่างนั้นเหรอ บอกพ่อมาดีๆก็ได้ พ่อไม่โกรธเคืองเจ้า
ลูกบอกไม่ได้
ถ้าตอบไม่ได้ ก็ให้ความลับนี้ มันอยู่กับลูกไปตลอดกาลก็แล้วกัน
เสด็จพ่อ พระบิดา ช้าก่อนไหมคะ
พระบิดา
พระบิดา หม่อมฉันขอ หม่อมฉันขอเจรจากับพระพี่นางสักครู่นะเพคะ
ถ้าเหตุผลไม่เพียงพอ เจ้าก็จะมีโทษเช่นกัน
พระพี่นาง ตอนนี้พระพี่นางไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะเพคะ พระพี่นางมีลูกอยู่ในครรภ์ บอกพระบิดาไปเถอะ ว่าพระพี่นางท้องกับใคร ถือว่าเห็นแก่หม่อมฉันเถอะนะเพคะ ก็ได้ เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันบอกเสด็จพ่อก็ได้ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งท้องกับพญานาคตนใดทั้งนั้น แต่หม่อมฉันตั้งท้องกับมนุษย์ ที่ชื่อว่าโกเมศเพคะ
ให้ตายสิ คำสั่งที่กูสั่งไว้ ว่าห้ามพญานาคตนใด คบค้าสมาคมกับพวกมนุษย์ แม้กระทั่งเจรจา แต่เจ้าเองย่อมขัดคำสั่งพระบิดา นี่ หากแม้มันกล้าสามารถทำลูกสาวกูท้อง ทุกคนฟังเอาไว้ให้ดี
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้ มนุษย์ กับพญานาค จะเป็นศัตรูกันตลอดกาล กูจะบุกเมืองมนุษย์ สร้างความพินาศ ไม่ให้เหลือแม้แต่หมามันหอน
พระเจ้าค่ะพระบิดา
คงต้องเกิดสงครามอีกครั้งระหว่าง เมืองมนุษย์กับใต้บาดาล ด้วยโกเมศนั้นเป็นปฐมเหตุ จุดชนวนสำคัญ ให้เรื่องนี้วุ่นวาย ไปทั่วปัตตภี อ้าวเย้ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่แม่ชีสุวรรณคีรีนั้น ได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายขวบปี ชีวิตของแม่ชีนั้นได้เกิดใหม่เป็น มนุษย์ที่มีนามว่า ปิ่นกมล ลูกสาวของบรรลาเทวะนั่นเองครับ ระหว่างโกมิน หลังจากที่เป็นเด็กมหัศจรรย์ ตอนนี้ เวลาก็ผ่านล่วงเลยไป 15 ปีแล้วครับ พบกับนางเอกขวัญใจมหาชน น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ในชาติใหม่นี้เธอมีนามว่าปิ่นกมลปรบมืออีกสักครั้งนะครับ ติดตามไปด้วยดาวตลกคนสวยครับสีฟ้าบารมี
ถ้าไม่ได้กลับชาติมาเกิดนี่ไม่ได้ออกแน่ สวัสดีนะคะ
เรื่องนี้จะโยงใย มาผูกสัมพันธ์กันได้อย่าง ไร ติดตามชมกันให้จบครับโกมิน อย่าลืมครับคืนพรุ่งนี้ส่งท้าย มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรา รับรองว่าไม่ผิดและพลาดหวังเป็นอย่างแน่นอน
ใต้ ร่ม พระบารมี เป็น ศักดิ์ศรี มิ่งขวัญ อยู่กับสนม กำนัน ทุกคืนวัน สุขล้น งามเหมือนดาวประดับ อยู่ คู่ กับ ดวงจันทร์บุษราคำ อำพัน ส่องแสง ตะวันเริ่มต้นเป็นราชธิดา ติดดิน พระนามว่าปิ่น กมล
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยนะเพคะองค์หญิง ขอพระทัยองค์หญิงนะเพคะที่กลับชาติมาเกิด ไม่งั้นหม่อมฉันไม่ได้ออกมาแน่เลยเพคะ
พูดอะไรเนี่ย
เอ้าก็หม่อมฉันรอองค์หญิงอยู่เพคะ
ขอบใจนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนตลอดเลย ปิ่นกมลเนี่ยนะ เกิดมานับว่ามีบุญ เพราะว่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่ตามใจทุกสิ่งอย่าง
ใช่เพคะ
ไม่ว่าจะอยากออกไปไหน อยากจะทำอะไร เสด็จแม่ก็ทรงตามใจทุกอย่างเลย มีแต่พี่นั่นแหละ
ทำไมล่ะเพคะ
ชอบแอบไปเที่ยวคนเดียวไง
โอ้ยก็ไม่เคยหนีไปเลยองค์หญิงไม่มาเองนะเพคะ
พบกับยอดหญิงปริชาติครับ
เสด็จแม่
ปิ่นกมลลูกแม่
ถอยบังคมเพคะ
ดูสิ ยิ่งโตยิ่งสวย
เสร็จแม่เพคะ คือว่าจริงๆแล้ว ปิ่นกมลเนี่ยก็ยังเด็ก แล้วอีกอย่าง ปิ่นกมลน่ะทำอะไรถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนเสร็จแม่น่ะ
น้องหญิงรับรางวัล
สั่ง นี่พี่
จ้ะ
เสด็จแม่มาแล้วเอาอย่างนี้
เอายังไงเพคะ
เดี๋ยวทูลขอเสด็จแม่ไปเที่ยวเล่นข้างนอกดีไหม
ดีสิเพคะ
เดี๋ยวไปเอาตังค์ซื้อหนมก่อน
อยู่แต่ในวังเบื่อเพคะ องค์หญิงไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะจะดูแลพระธิดาเป็นอย่างดีเลยเพคะ
ก็เพราะว่ามีเธอนี่แหละฉันเลยไม่ห่วง
ขอบคุณ ตุ้งจากพี่หมวยนะคะทับหน้านะคะ ขอบคุณคุณใบนะคะ อ้าว คุณครับอ้วน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเลยเพคะองค์หญิง
เสด็จแม่เบคะคือว่าเสด็จแม่มาก็ดีเลย ใครคะ
เพคะ
พี่ฟ้า
ใครเรียกเพคะสักครู่นะเพคะ
คือว่าหม่อมฉันปิ่นกมลน่ะอยู่แต่ในวังรู้สึกเบื่อเบื่อยังไงบอกไม่ถูกเพคะหม่อมฉันน่ะอยากจะทูลขอเสด็จแม่ไปเที่ยวเล่นข้างนอกได้ไหมเพคะ
โหลูกเรื่องแค่นี้เองถ้าหากว่าปิ่นกมลอยากจะออกไปข้างนอกถ้างั้นแม่อนุญาตจ้ะ
แต่พ่อไม่อนุญาต
พ่อเขาก็คือบาลาเทวะนั่นเอง
เสด็จพ่อ
ทำไมล่ะเพคะ
ถอยบังคมด้วยเพคะ วันนี้เสด็จพ่ออารมณ์ไม่ค่อยจะดี
จะไปไหน
คือหม่อมฉันปิ่นกมลน่ะอยู่ในวังก็เบื่อนะเพคะก็เลยอยากจะทูลขอเสด็จแม่แล้วก็เสด็จพ่อออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกนะเพคะ
ไม่ได้
เอ้า
เจ้าก็รู้ว่าโลกภายนอกนั้น เต็มไปด้วยพยานอันตราย มีแต่คนคิดจะปองร้ายเจ้าแล้วถ้าเกิดเจ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
เสด็จพ่อ
มีหม่อมฉันไปเป็นเพื่อนไงเพคะ
เสด็จพ่อไม่ต้องทรงเป็นห่วงเลยหม่อมฉันน่ะไม่ได้ไปคนเดียวยังมีสัตว์เลี้ยงไปด้วยอีกหนึ่งตัว
องค์หญิงพระพี่เลี้ยงเพคะ
อ๋อไม่ พระพี่เลี้ยง
โห
พูดผิดเพคะคือว่า
จะบอกเปล่า
นะเพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันไม่ได้ออกไปทุกวันสักหน่อยแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวได้ไหมเพคะ
ให้ลูกไปเถอะแม่คะเจ้าพี่
โอ้โห
ลูกก็โตมากแล้ว
นะ เสด็จพ่อลูก
อย่ามาถูกตัวเดี๋ยวก่อน
เสด็จพ่อลูกหล่อ
อย่าเพิ่ งถูกตัว
ค่ะ
แล้วโดนลูกอ้อนก็ไม่ได้ด้วยอุตส่าห์ไว้หนวดซะเข้มเลย
โอ้ยเสด็จพ่อ
พอลูกเอาเจ้าจับมือลูกจับมือ
เสด็จพ่อ
ทำไมลูกทำไม
เสด็จพ่อไปฉีดกูต้ามาหรือเปล่าทำไมขาวจั๊วะเลยเพคะ
ไอ้หนูตาถึงลูก
ขาวขึ้นมากเลยเพคะเนี่ย
ผิวผ่องไปยองใยไอ้หนูเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากไอ้หนูอยากไปจริงๆทำไอ้นี่ให้พ่อดูก่อนลูก
ทำอะไรเพคะ
เต่าลูกเต้นเต่าลูก
เต่า
เต่าเอ้ยเต่า เต่าแล้วมันมีสี่ขาให้นับสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุกปุกโอโอมันทำหัวปุกปุกโอไอ้น่ารักลูกไอ้หนู
โอ๊ย
เหมือนตอนเล็กๆเลยถ้าอย่างนั้นพ่ออนุญาต
โอ้ยขอบพระทัยเพคะ
ให้ไปได้ แต่ว่าถ้าหากลูกสาวฉันเป็นอะไรไป ต้องรับผิดชอบ
ทูลลาเพคะ
แบบเต่าแบบเต่าแบบเต่า
ได้เพคะแบบเรา
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวมานะเพคะ
น่ารักจริงๆเลยลูกใครวะเนี่ยน่ารัก
จากพี่นี่ก็จริงๆเลยป้ายอจริงๆเลยนะเนี่ย หงุดหงิดอะไรเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ และย้อนกลับมาทางด้านณริมไกลราชหิมพานต์แห่งนี้ โอ้โห